ช่วงเล่าธรรมวันนี้นะครับเดี๋ยวไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของงานสัปดาห์พระพุทธศาสนานะครับอาจารย์เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาโลกจะมีขึ้นที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับ
ครับ
สิบแปดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับไปฟังรายละเอียดกันในช่วงเล่าธรรมครับ
อันดับแรก ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องทำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน ให้พระบรมสารีริกธาตุถือว่าเป็นส่วนพระองค์ ให้พุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้บูชา ไม่ใช่โอกาสง่ายๆ ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งก็ขอเชิญไป การไปร่วมตรงนั้นและการเดินธรรมยาตราสมาธินี่จะสวยงาม ปีนี้จะมีถ่ายทอดไปทั่วโลก ทุก วันตลอดเจ็ดวัน กิจกรรม ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในปีนี้อยากจะบอกก็คือกิจกรรมเรื่อง ไอ ซี ที ไอ ที กับพระพุทธศาสนาไม่ได้ขัดไม่ได้แย้งกันไปกันได้ อีกอย่างหนึ่งนะศูนย์ ไอ ที นี้ไม่ใช่เสร็จงานและจะยุบ ทำลาย เป้าหมายก็คือตั้งเป็น Buddhism Hub เป็น เป็นศูนย์พระพุทธศาสนาศูนย์ข้อมูลทางพระพุทธศาสนาศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาตลอดไป ตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสี่ ก็เวลาแปดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกานี่จะมีกิจกรรมให้ ในกิจกรรมของพระนั้นทราบข่าวว่าหลวงพ่อวิริยังท่านจะนำสวดมนต์ ซึ่งลูกศิษย์ของท่านเป็น หลายหมื่นเป็นแสนคน ท่านใช้ ทฤษฎีของท่านก็คือสวดลักขี สวดลักขีก็คือสวดบท พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรืออิติปิโสนั่นแหละ ให้ได้เก้าล้านจบในที่นี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ไปร่วมและก็แก่แผ่นดินแก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
ก็เชิญชวนทุกท่านไปร่วมกิจกรรมกัน
ครับถือว่าเป็นวันสำคัญอันหนึ่งเลยในพระพุทธศาสนานะครับ
นะฮะ ครับ อืม ครับ
คือวันวิสาขบูชานั่นเองครับ
อืม ครับวันนี้หมดเวลานะครับเสาร์อาทิตย์หน้า หกนาฬิกากลับมาพบบอกข่าวเล่าเรื่องใหม่นะครับเช้าวันนี้อาจารย์ยุทธพรและผมภาคภูมิลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ